เครียดเลยนะเนี่ย
ใช่ ยังไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ
อืม
กับเรื่องราวการฟ้องร้องเกี่ยวกับมรดกนะคะของคูฮาร่าระหว่างแม่แท้ๆที่ทิ้งเธอไปตั้งแต่เด็กกับพี่ชายที่คอยอยู่เคียงข้างเธอมาเสมอค่ะ
นั่นน่ะสิ ครับ
ในรายการสารคดี True Story ตีแผ่เรื่องจริงทางสถานี MBC ของเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 1 เมษายน มีการนำเอาประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวของคูฮาร่าดาราศิลปินสาวอดีตสมาชิกวงคาร่าที่เสียชีวิตในวัย 28 ปี เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนมาพูดถึง
โดยหนึ่งในประเด็นที่ได้รับความสนใจนะครับก็คือที่ลุงของเธอเนี่ยออกมาเปิดเผยบอกก่อนที่เธอเสียชีวิตเนี่ยนะฮะคูฮาร่าเองได้ขอร้องให้เขาเนี่ยช่วยตามหาคุณแม่ให้กับเธอโดยไม่ให้บอกคนอื่นเนื่องจากมารดาเนี่ยทอดทิ้งเธอกับพี่ชายไปตั้งแต่เธออายุ9ขวบซึ่งทางลุงเองนะครับก็บอกว่าเมื่อเธออายุมากขึ้นเนี่ยทำให้เธอมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับบุพการีครับ
ขณะที่ทางพี่ชายบอกว่าอันที่จริงคูฮาร่าเคยเจอกับคุณแม่มาแล้วเมื่อ 3 ปีก่อน ตามคำแนะนำของจิตแพทย์ แต่หลังจากพบกันน้องพูดว่าไม่เจอกันก็คงจะดีกว่า ทางที่ผ่านมาก็เติบโตขึ้นมาแบบต้องการแม่มาโดยตลอด แต่พอมาพบกันจริงๆ
อืม
กลับไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความทรงจำแบบที่นึกไว้ มีแต่ความรู้สึกแปลกแยกเหมือนคนแปลกหน้า
แล้วนี่ฟังนะในรายการเดียวกันยังบอกนะครับบอกว่าพี่ชายของเธอเล่าให้ฟังงี้บอกในงานศพของน้องสาวเนี่ยนะคุณแม่ได้กระทำสิ่งที่ไม่สมควรด้วยการไปขอถ่ายรูปกับเหล่าคนดังอ่ะ
อืม
ที่มาร่วมไว้อาลัยกับครูร่าครับแล้วก็ยังมีข่าวบอกมานะครับบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่เองก็ยังอยู่ในเรื่องราวของคดีเรื่องมรดกนะฮะเนื่องจากคุณแม่เนี่ยต้องการแบ่งครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะคุณทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทิ้งลูกไปตั้งแต่เล็กครับ
อืม นั่นก็เลยเป็นที่มาให้พี่ชายได้ทำการล่ารายชื่อให้มีการทบทวนกฎหมายมรดกที่กำหนดให้ทรัพย์สินของลูกที่เสียชีวิตไปก่อนจะต้องตกเป็นของพ่อแม่ไม่ว่าจะเคยเลี้ยงดูลูกหรือไม่ก็ตาม ล่าสุดนะคะคำร้องนี้มีผู้ร่วมลงนามครบ 100,000 คนทำให้สภาแห่งชาติเกาหลีเตรียมที่จะมีการทบทวนกฎหมายที่ว่านี้อีกครั้งขณะที่ทางพี่ชายขอตั้งชื่อข้อกฎหมายนี้ข้อกำหนดนี้ว่ากฎหมายคูฮาร่าตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ ก็แอบเศร้าเนาะ
เศร้าสิ
จริงๆ
แทนที่เสียไปแล้วเนี่ยจะทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาแล้วพอมีปัญหาเรื่องในครอบครัวเนี่ยมันน่าเศร้ามากไง
ใช่ ถูก
นะฮะ